สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้พี่เพน งานหนักกับพึ่งสองคน <laughs> งานโหดค่ะ แต่ว่าสนุก ก็ไปเรื่อยๆ เป็นการเอาดาย่าเอารุ่นเบนนี่ฮารุกะนะคะ ทีนี้ไม่มีเวลาค่ะ ดูตรงที่ยังไม่ดาย่าสิ ตรงนี้ได้เสร็จแล้วค่ะ ต้องใช้สมาธิและ ความอึด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ใกล้ความจริงแล้ว ก็ พี่เพนจะทำประมาณนี้แหละค่ะพี่เพนจะใช้วิธีการดึงเอาเนาะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราเปิดน้ำให้น้ำเขาแล้วแล้วก็ดึงเอา พอดีมีออเดอร์ยอดเบนนี้มาเยอะค่ะ ก็เลยเราต้องดูแลเขาให้ทัน ดูแลเขาให้ได้ทันขายยอด <laughs> ไม่มียอดจะให้ลูกค้านะคะ <laughs> สาหัสเลยพี่เพน จะได้เงินอยู่แล้วแท้ๆ แต่ไม่มียอดให้ลูกค้า วันนี้ก็เลยกับพึ่งสองคน ก็ต้องเสียสละเวลา ดาย่าซะหน่อย ก็ พี่เพนส่วนมากพี่เพนจะใช้การดึงนะคะ เนี่ยดึงแบบเนี้ย ดึงแล้วก็ต้องเอาดินออก เป็นงานที่พี่เพนไม่ชอบเลย แต่ทำไปทำมาเริ่มจะสนุกละ เริ่มจะโอเคแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงไปเรื่อยอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ไอ้ตรงรกก็รก เนี่ยค่ะ ตรงที่พวกพี่เพนเอาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ก็ตรงกลางนี้ก็จะมีแต่หญ้าเห็นไหมคะนั่นน่ะ หญ้าทั้งนั้นเลย แล้วก็ ทีนี้พอเราให้น้ำให้ปุ๋ยทีนี้ยอดเขาก็จะแตกสวยเลยค่ะ เพราะเขาไม่มี คู่ต่อสู้แล้ว <laughs> เอาคู่ต่อสู้เขาออกหมดแล้ว นะคะ
เราไม่ใช้ยาเคมี
เพราะเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ แต่ จะฆ่าตัวเอง <laughs> ไม่ได้พูดเล่น อันนี้ก็ได้หญ้าค่ะ เห็นไหมเขียวชอุ่มเลย แปลงไหนที่เอาไม่ทันก็อย่างนี้แหละค่ะ เป็นธรรมดา ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องจริงจัง ไม่ต้องซีเรียสกับเขามาก ไม่งั้นจะเป็นทุกข์เนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ออเดอร์มาหมื่นยอดได้ร้อยยอดก็เอาแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> อย่าคิดเยอะ เดี๋ยวจะทำเกษตรอย่างไม่มีความสุข อย่างนี้เดี๋ยวพี่เป็นใส่ปุ๋ยบำรุงอีกนิดหนึ่งก็ยอดก็โอเคแล้วค่ะ สวยงามแล้วค่ะ อันนี้คือเราดายหญ้าเขาเนาะเอารุ่นเขา ตรงไหนที่เอารุ่นทันก็จะสวยๆหน่อย ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ให้น้ำและให้ปุ๋ยก็โอเคแล้ว ก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะเห็นผลเองเนาะ อาจจะใช้เวลานิดนึง ก็ ต้องอดทน เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะพยายามเอาให้ทันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เขียวชอุ่มเลยจ้า